อันนี้คือกระโปรงผ้าถุงนะคะ ที่เรากลิ้งแบบไม่ผ่าตะเข็บข้างนะคะ ตรงนี้คือตะเข็บข้าง ทีนี้วิธีจับนะคะ อันนี้คือกลางหน้า ซีกขวา ตรงนี้คือซีกซ้ายนะคะ อันนี้คือซ้าย อันนี้คือขวา นะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่เรา เนี่ยนะคะ ส่วนที่เราจะ จับผ้าถุง จะจับป้ายกันนะคะ ทีนี้เราก็ยื่นค่ะ เราจะยื่นเท่าไหร่ ตอนที่เราตั้งจีบเนี่ย จีบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย 16 นิ้วนะคะ คือครึ่งหนึ่งก็ 8 นิ้ว พอแบออกมาแล้วเนี่ยจะเป็น 16 นะคะ แต่ว่าเราต้องการยื่นไป 5 นิ้ว แล้วก็วัดอย่างนี้เลยค่ะ 5 นิ้ว จากกลางนะคะ เราถึงต้องกลิ้งกลางหน้าเนี่ยลงไปทั้งซ้ายและขวานะคะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้แนวยื่นนะคะ อันนี้อย่างนี้นะคะ ขีดยาวลงไปตลอดเลยค่ะ อันนี้ฝั่งขวานะคะ แล้วเราก็นำตรงนี้ จากที่เราขีดนะคะ จับเป็นจีบพับมา พับแล้วก็ไปรีดนะคะ พับถึงตรงไหน ดูอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือแนวพับนะคะ แล้วก็พับมาแล้วเราก็ ไล่ให้กลางเนี่ยค่ะ ที่มาที่บากผ้าเอาไว้เนี่ยคือกลาง กับกลางนะคะ ให้กลางตรงกัน แผ่นนี้จะไม่มีมาร์กจะไม่มีบากผ้านะคะ แผ่นนี้คือส่วนที่เป็นจีบ อันนี้คือกลางเห็นนะคะ กลางบนกลางล่างเนี่ยค่ะ ให้เขาเกยกัน ก็จะได้อย่างนี้ เส้นตรงนี้นะคะ ตลอดแนวเลยค่ะ นะคะ ก็จะต้องให้กลางบนกลางล่างเนี่ยตรงกันอย่างนี้ ตลอดแนว แล้วตรงนี้เราก็ กระตุกนิดนึง นะคะ เวลาเข้าขอบตรงนี้กระตุกนิดนึง อย่างนี้นะคะ ก็ไปรีดค่ะ รีดข้างใน ถ้าข้างนอกไม่รีดก็ได้นะคะ แล้วแต่นิยมนะคะ อันนี้พอจับแล้วนะ อันนี้ด้านใน ด้านนอกก็จะได้อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือยื่นออกมา 5 นิ้วตามที่เราต้องการ ตรงนี้ก็จะเป็นคัดทรง อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ถ้ามีเกล็ดเนี่ยเราก็ต้องเย็บเกล็ดก่อนนะ ถึงจะนำจีบมาทับ แล้วพอตรงนี้เนี่ยเราเย็บ ลงมา 8 นิ้วนะคะ วิธีเย็บลงมาก็คือ จับถอยมาอย่างนี้นะคะ แต่เราจะต้องรีดก่อนนะคะ จับถอยมา นะคะแล้วเราก็เย็บตรงนี้ลงไป8นิ้ว แล้วแต่นะคะถ้าไม่ต้องการให้แตก ก็สัก9นิ้วครึ่ง นะคะ เย็บเส้นนี้ลงมาอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้แนวผ้าถุงตามที่เราต้องการนะคะ